มึงมาไหม
ผมจะมาคุยกับลูกจ้างผม ไหนเธอบอกจะไม่ถือสิทธิพิเศษ จะทำตัวให้เหมาะสมไง แล้วเนี่ยเหรอทำตัวเหมาะสมของเธอ
พูดอะไรของมึงเนี่ย
มาทำงานวันแรกอะก็โดดงานมาคุยเล่น งานการไม่มีทำหรือไง
ฉันไม่ได้โดดงานออกมาเลยนะคะ ตอนที่ฉันออกมาเพิ่งจะเที่ยงเองอะ
เที่ยงอะไร ก็คุณอันบอกว่าเธอมาได้สักพักใหญ่แล้ว
ก็ตอนนั้นน่ะคุณอานกำลังทำงานอยู่อะเธออาจจะยังไม่ทันสังเกตก็ได้อะ เราที่บริษัทของคุณเนี่ยก็พักกันตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายโมงเหมือนกับที่อื่นไม่ใช่เหรอคะ
ที่นี่ไหนเขาพักเที่ยงถึงบ่ายโมงนั่นน่ะ
ตอนนี้มันเที่ยงกว่ามันเป็นเวลาพักเที่ยงมีเนี่ยทำอะไรก็ได้มึงไม่เกี่ยวมาไหนมึงกลับไปแค่นั้นเลยนะ
เอาพี่เม่นอย่าเพิ่งไปไล่เขาแต่พี่เขาอาจจะมากินข้าวร้านเราก็ได้พี่
ใช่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 เอ๊ะจำไม่ได้หรอวะคราวที่แล้วเขายังมาซื้อโค้กกระป๋องตั้งห้าร้อยนะเว้ย
เฮ้ย
ใช่ ผมจะมากินข้าว ถ้าที่นี่ไม่ต้อนรับลูกค้าเลยก็ ให้มันดูไป
เชิญครับ
แล้วคุณต้นจะทานได้เหรอคะ
เธอคิดว่าฉันเป็นคนเรื่องมากหรือไง ที่ไหนฉันก็กินได้ทั้งนั้นน่ะ
กินได้แต่ไม่ขายเว้ย
ขาย ฉันเป็นเจ้าของร้านฉันจะขายใครไม่ใช่เจ้าของร้านก็ถอยไป คุณต้นคะวันนี้จะทานอะไรดีคะ
กระเพราไก่ ไข่ดาว
ค่ะ กระเพราไก่ไข่ดาวค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หาน ว่างานเนี้ยมีศึกชิงนางแน่
แล้วอย่างเจ๊หวานเมื่อไหร่จะมีคนมาชิงอ่ะนะหมี
เฮ้ยคนอยากเจ๊หวานใครจะไปชิงวะแถมเบนซินให้ห้าร้อยลิตรฉันคิดดูก่อนเลยเดี๋ยวค่อยดูมีเหลือง
มีเรื่อง
เฮ้ย ไอ้เม่น แกจะบ้าไงใส่พริกเยอะขนาดนี้แล้วก็จะกินได้ยังไงวะ
กินไม่ได้ดีๆมันจะได้ไม่มา ผัดไป อย่าเทออกนะ แล้ว
แม่นมาก
ตัดใจไม่ไหวทิ้งเธอไม่ลงไม่รู้ฉันเป็นอะไร เพียงแค่คิดหัวใจก็สั่นหวั่นไหว กับเธอคนนี้ฉันก็ไม่เข้าใจไม่รู้ฉันต้องมนอะไร ไม่เข้าใจหัวใจตัวเองเหมือนกัน